ต่อมาไม่ได้ดิ
อืม
ดูข่าวอ่ะจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
อืม ในเวลาต่อมา
เจอต่อมันหนีเลยนะ
นี่ดิอยู่ไม่ได้
เอาเอาเรื่องต่อไป
แค่นั้น อือหือ
จบแล้ว
กำลังเก็บหลักฐาน
จบแล้ว
พอพอ
กูเบื่อเบื่อตัวเองเมื่อกูเล่นไม่ขำเบื่อตัวเองเมื่อ
ไปไปเอานกยูนมาเลย
เรื่องต่อไปนี่กู
ต้องเอาต้องมีโนยูถึงขำ
เออ
อันนี้
อ่ะเอาต่อไป
ระยองทำไมมีฮิ
อืม
ทำไมเขาถึงเรียกระยองฮิ
อืม
อ่ะระยองทำไมมีฮิ
นี่อ้าว ระยองฮิซาจันฮิยาว
แล้วนี่ อ่ะ
นะ
ระยองฮิซาจันฮิยาว
ไอ้
<laughs>
ไอ้ไหนไหนหูไหนหู
อืม
ไหนหู เฮ้ยไม่เล่นกูเลย
อืม
โอ้โหมึงเนี่ยเมื่อไหร่ได้ขึ้นเวทีวะเนี่ย
เดี๋ยวไปถึงจมูกอีก
ก็ก็เขาบอกว่าเขาจะไปล้างรถแล้ว <laughs>
อืม
ระยองทำไมมีฮิ
อืม
ไอ้แล้วแล้วหูหูหูทำไมหูเขาว่าไง
โอ้โหปี
โอ้โห หูเหี่ยว
ฮะ หูเออหูโอเคแล้วตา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 ว่าทำอะไร
อย่าไปถึงจมูกนะครับ เอาไว้เอาไว้ดม
เฮ้ยมันก็
สัมผัส
มันเรื่องธรรมดาไม่มีอะไร
กิน
ก็เหมือนมันก็ไม่เล่นเลยเฮ้ยไม่ยอมเล่นว่ะ
เหรอเออ
หลักฐานมี
หลักฐานมี <laughs> โอ้ย
มึงก็ปล่อยกูโง่คนเดียว
หลักฐานมีไม่ต้องเดี๋ยวก็รู้
อะไรแต่ระยองทำไมมีฮิ
อืม
ทำไมเขาเรียกระยองฮิ
นั่นแหละ เออ
อืม
ระยองก็ระยองนี่ทำไมฮิต้องมาเนี่ย
อืม
เอาจมูกก็ทำอะไร
<laughs> จมูก
ฮะ
ฮะ
จมูกก็ทำอะไร
จมูกไว้ สัมผัสกลิ่น
อย่างนี้มัน มึง ไปเฝ้ารถไปไม่ต้องขึ้นเวทีแล้วไป
ฮะ
ไม่ต้องให้เขาไปล้างรถแล้วพี่
เฝ้ารถ จะส่งเสริมให้มันขึ้นเวทีเล่นได้มันไม่เอาไอ้นี่แหมไม่รักดี
อืม
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนี่
จมูกไม่ว่าทำอะไร
โอ้ ไม่เว้ย